นาฬิกาสิบแปดนาฬิกานะครับสุพรรณกับเพื่อนตำรวจเนี่ยยัง ศูนย์ศูนย์อยู่นะครับ
อ่าครับ คู่ของเราเริ่ม มาดูว่า เก้าสิบ นาที จะเป็นอย่างไรบ้าง บอลของทางปอทเซนเตอร์ก็เป็นเทรนยืนเล่นกับวิชาเข้าในแม่นตรงนี้ลูฟิโน มาที่ณรงค์ชัยอ่ะครับอ่าดูลูฟิโนเองก็โดนตามติดตลอดเอามาดูเอาลงพื้นได้ เจอนรพีข้างหนีหลุดแล้วหลุดมาแล้วเปิดตรงนี้โอกาสยิงยิงแล้วหนึ่งหนึ่งประตูต่อศูนย์ได้เลยครับโอ้จังหวะทศพรปัดแล้วบอลมันตกลงพื้นปลิ้นปลิ้นเข้ากรอบไปเอาครับปทขึ้นนำโอ้โห
นาที ยี่สิบสาม ครับโอ้โหปตทระยองออกนำจากอามาดูออตตาร่าครับความสามารถเหลือเฟือจริงๆครับอามาดูครับ โอ้โห การประสานงานของสองคนนี้อีกแล้วครับอามาดูออตตาร่ากับลูฟิโนซานเชสแม้ว่า คือบอลตัวนี้มันอาจจะเป็นการโซโล่มาของอามาดูแต่ต้องดูการดึงตัวประกบพาตัวประกบของ บี ซี ไปกับเขาด้วยนะครับ ลูฟิโนซานเชสดูครับลูฟิโนนู่นครับ โอ้โหสามคนมารุมอามาดูครับ ไม่ได้มีใครไปหาลูฟิโน่เลยครับแต่มารุมตรงนี้หมด ดูครับลากหนีความเร็วของอามาดูครับไปดื้อๆเลยครับแล้วยิงตรงนั้นนะครับที่มีทศพรอยู่เนี่ยครับทศพรถลำไปแล้วแล้วเพื่อนเคลียร์มาไม่ทันเลยครับโอ้โหร้ายจริงๆแล้วมันเป็นเหลี่ยมขวาด้วยนะครับยังอุตส่าห์เอียงยิงซ้ายครับ หนึ่งศูนย์ครับ
คือปัดแล้วบอลตกพื้นมันสกรูเข้าเข้ากรอบไปนะครับตัวปัดของทศพรนะครับปัดเนี่ยบอลตกลงพื้นแล้วอดิศรพยายามจะเคลียร์แต่บอลเนี่ยพอตกลงเส้นปุ๊บมันพุ่งเข้ากรอบไปทำให้เจ้าถิ่นขึ้นนำไปก่อนครับ
ครับเท่ากับว่ายิงในลีกสี่เกมติดต่อกันนะครับไล่มาตั้งแต่เกมถล่มสงขลานัดนั้นแฮตทริกเกมเสมอปตทระยองนัดนั้นยิงหนึ่งลูกเออเกมเสมอทีโอทีนัดนั้นยิงหนึ่งนะครับ
ที่ถนัดเท่าไหร่นะครับลูกตั้งเตะของ บี อี ซี มาดูว่าในช่วงทดเวลานาทีที่สามแล้วครับ ที่ได้จะแม่นครับเปิดโค้งไปเสาสองได้โขกดอนของอิวาสาครับมาที่เสาแรกตรงนี้คุณกินมาแล้วได้หักตรงนี้โขกดอนที่หนึ่งชนมันจะตีเสมอได้จนได้นี่แหละครับลูกเก่งของ บี อี ซี พวกเขากลับคืนสู่เกมได้จากจังหวะที่ไปมาไปไปมามาเสาแรกเสาสองสุดท้ายเป็นเสาสองที่โชชิโมจิโขกเข้าไปหนึ่งหนึ่งตีเสมอได้ครับ บี อี ซี เทโรศาสนาจากโอ้โห ทั้งครึ่ง บี ซี แทบจะไม่มีลูกฟรีคิกที่พวกเขา เป็นจุดแข็งในปีนี้เลยครับแล้วก็มาได้ในช่วงทดเวลาแล้วก็ได้ประตูตีเสมอจริงๆจาก หลายหัวหลายเท้ากว่าจะจบด้วยศีรษะของโชชิโมจิอาลังสรรค์มาดูว่าหัวใครบ้างหัวแรกเป็นเดือมาสะ หัวที่สองคุมสั้นแล้วมาด้วยเท้าเอกภูมินี่ครับสุดท้ายเป็นทางโชชิโมจิ เวลคัม มาถึงนฤบดินทร์เอกภูมิแล้วก็โชชิโมจิ หนึ่งหนึ่งตีเสมอได้จากลูกเตะมุมโอ้ถ้าจำไม่ผิดก็น่าเป็นครั้งแรกในเกมนี้ของ บี อี ซี เอามาดูเอาลงพื้นได้พลิกอิวาสะ หนีอิวาสะหนีพิรพัฒน์ด้วยอ่าครับหนีได้ หนี ล็อกกระชากผ่านพิรพัฒน์ข้างหลังมีแถวสองมีมีได้แปดต้องเน่งๆของนรงชัยวชิรบาลสองประตูต่อหนึ่งครับปตทขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง
โอ้โหนาทีหกสิบห้าครับอามาดูออตาร่าครับ โอ้โห ไม่ใช่คนยิงเนี่ยต้องพูดถึงครับ โอ้ร้ายจริงๆว่านำสองหนึ่งครับนำอีกครั้งหนึ่งครับทางปตทระยองครับ เหลือเฟือจริงๆครับอามาดูครับ โอ้โห
จากจังหวะที่ บี ซี ได้โต้แล้วเกือบเกือบจะจบได้แต่ว่าสุจินนะครับที่บล็อกออกมาบล็อกมาก็ทำให้ฝั่งปตทได้สวนแล้วเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ครับ ดูครับดูสองคนสามคนไดกิไม่กล้าฝ่าพิรพัฒน์ก็ไม่กล้าไม่กล้าฝ่าดูความเร็วแตะหนีพอพิรพัฒน์จะใกล้ไปหนีอีกแล้วดูเงยหน้าลูกนี้จ่ายเหลือร้ายมากครับวิ่งมายิงซ้ายของณรงค์ชัยครับโอ้โห คือเป็นเครดิตการทำประตูของณรงค์ชัยแต่ต้องพูดถึงอามาดูออตาร่าเยอะหน่อยครับ ช่วงครึ่งหลังเนี่ยอาจจะออกสตาร์ทด้วยกันอยู่ทางซ้ายเหมือนเดิมแต่เล่นเยอะอยู่แป๊บหนึ่งแล้วสลับไปป่วนฝั่งพิรพัฒน์โนชชัยยาแล้วได้เรื่องครับได้เรื่องจริงๆครับโอ้โห
สองหนึ่งเจ้าถิ่นขึ้นนำอีกครั้ง โอ้โหจังหวะที่พลิกไปพลิกมาโอ้โหได้ดีใจของชัยยง หาครับ ดู โชว์ เป็นรังสรรค์หรือว่ากิเบิร์ตคุมสั้น หาครับ ตั้งสมาธิกิเบิร์ตขยับ ขยับหลอกขนปั่นเป็นลังสรรค์ปั่นแล้วก็ตีเสมอได้จริงๆโอ้โหเฉียบขาดกันลูกฟรีคิกของทาง บีซีเทโรศาสนะ สองสอง ครับ
นาทีเจ็ดสิบเจ็ดครับประตูของรังสรรค์ครับปั่นสวยงามมากครับ โอ้โห สุจินเนี่ยขาตายครับไปไม่ทันนะครับโอ้โหร้ายมากครับปั่นไปในมุมที่สุจินหน้านายมเนี่ย ยืนอยู่ตรงนั้นเลยครับ สองสองครับ ได้ฮาร์ดจริงๆครับ บี ซี เทโรศาสนะ โอ้โห ดูครับ นี่ครับปั่นไปใส่มุมที่สุจินยืนอยู่ตรงนั้นนะครับโอ้โห เสียบโคนเสาไกลเข้าไปเลยครับ คือสุจินเนี่ยเงยหน้ามาอีกทีบอลข้ามกำแพงมาแล้วแล้วไปแล้วไปไม่ทันแล้วครับ ดูครับ เนี่ยครับจะขยับไปซ้ายแล้วรู้ตัวอีกทีบอลมาขวามือตัวเองก็ไปไม่ทันครับ
อือหาครับ ก็ ตีเสมอได้สองครั้งสองคราวดูมุมนี้ว่าบอลโอ้โหกำแพงตัวตัวขวามือสุดไม่ได้กระโดดขึ้นนะครับ อ่าก็เลยทำให้บอลผ่านมา เวงตันเปิดยาวเอาซ้ายเอามาดู